เป็นกลาง ถ้าเราเตือนก่อนว่าเหลือเวลาอีกสิบนาทีโดยประมาณเราจะปิดการลงคะแนนเสียง เขาทำอะไรอยู่เขาจะได้รีบๆมา เขาจะได้รีบๆมา เมื่อมาแล้วในส่วนของรายละเอียดมายังไงทำไงนั้นก็จะให้ท่านวิทยากรที่รับผิดชอบได้แจ้งรายละเอียดผมเล่าเล่าให้พวกเราเราเราฟังในภาพของหลักๆก่อนนะครับ เมื่อ สิ่งที่เป็นห่วงอีกส่วนหนึ่งก็อยากเพิ่มเติมก็คือ ปีนี้เนี่ยนะครับมันมีการเลือกตั้งทั้งสองทั้งสองอย่างทั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ทั้งสอบตทั้งสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบล มันจะมีบัตรอยู่สองบัตร แล้ว ระเบียบปฏิบัติใหม่เนี่ยเขาให้นับคะแนนอยู่ที่หน่วยเลือกตั้ง ให้นับคะแนนอยู่ที่หน่วยเลือกตั้ง ทั้งสองอย่าง ทั้งสองอย่างเดิมที่เราเคยปฏิบัติเนี่ยนายก เราเคยเอามารวมกันแล้วก็นับที่ส่วนกลางก็คือที่ องค์การบริหารส่วนตำบลแต่คราวนี้เนี่ยเขาปรับปรับใหม่หมดเลยก็คือให้นับที่หน่วยเลือกตั้ง ทั้งสองอย่าง ก็เลยเป็นห่วงพวกเรา นะเป็นห่วงพวกเราก็เลยจัดในส่วนของเจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่ที่เป็นข้าราชการครู โมเมนดูถูกพี่น้องเนี่ย เอามาซอย ย่างกี่ให้เนี่ย กันผู้เพิ่นหน่อยนุ่มอยู่เพิ่นก็สิตายดี อ่านคล่องก็เขา ต้องยอมรับ ว่ายังไงยังไงครู เขาก็คงอ่านคล่องกว่า หนักกว่าพวกเราแต่พวกเรานั้นมีประสบการณ์เราคอยดูแลคอยอำนวยความสะดวก ก็เลยจัดครูมาให้ค่อนข้างที่อย่างน้อยคือหน่วยละ สองคน สามกับท่านผอหน่วยเลือกตั้ง นะสามกับท่านผอหน่วยเลือกตั้ง ซึ่งเราเคยปฏิบัติกันมา ถ้าแบ่งในการนับคะแนนผมเป็นห่วงคือนับเนี่ยเขาให้นับพร้อมกัน ท่านผู้อำนวยการเลือกตั้งเนี่ยท่านผอหน่วยเลือกตั้งเนี่ย ไอ้ท่านผอ ดำเนินการเลือกตั้งท่านปลัดเนี่ยท่านจะเตรียมบอร์ดเป็นป้ายกระดานเนี่ย ให้สองแผ่นเราก็ไปติดเลือกเอาสถานที่ที่เรานับพร้อมกัน ดูตามสมควรนะครับว่าเจ้าไปใกล้กันหลายไม่เสียงกัน ถ้าไกลกันเกินไปก็การควบคุมดูแลเนี่ยมันยาก ก็น่าจะแบ่ง คราวนี้เขาก็ ก็ไม่ให้เราทำอะไรยุ่งยากมากมายโดยเฉพาะตำบลเราคงไม่มีอะไรยุ่งยากหรอกนายกมีคนเดียว นะ ก็น่าจะมีการเฉพาะ คนคนเดียวหรืออาจจะ มาใช้สิทธิ์แต่ไม่ลงคะแนนอะไรประมาณนี้คงไม่มีกาเบอร์อื่นหรอกนับคงไม่ยาก นะครับ แต่ถ้าจะยากนิดหนึ่งก็คือสอบตสิบเอ็ดหน่วยนี่มีการแข่งขันกันหมด ก็ฝากพวกเรา ในตัวกำหนดผมจะเล่าให้ฟังแบบฟังสบายสบายก็คือคนแรกเนี่ยนะครับถ้าเป็นผมเป็นผอ.หน่วยเลือกตั้งเนี่ยคนแรกก็คือมีหน้าที่พอเปิดหีบแล้วมีหน้าที่ หยิบบัตร จกลงไปเลยหยิบขึ้นมาเลย เปิดเลย นะครับหยิบบัตรแล้วก็เปิด วินิจฉัยบัตรดีบัตรเสียด้วย เลือกเอาว่าจะเอาคนยังไง นะหยิบขึ้นมาแล้วก็เปิดเอง นะครับแล้วก็วินิจฉัยบัตรดีบัตรเสียด้วย นะครับ แล้วก็อ่านด้วย อ่านด้วยเมื่ออ่านแล้ว อีกคนนึงก็จะต้องเป็นคนขีดคะแนน ขีดคะแนน ฟังผมพูดแล้วสรุปร่วมกันว่าจะใช้คนกี่คนนะครับ แล้วพออ่านนะครับวินิจฉัยบัตรดีบัตรเสียแล้วอ่านแล้วคนขีดขานรับแล้วก็ขีดคะแนนปั๊บก็ยื่นให้กับอีกคน นะอีกคนที่เป็นคนรับที่จะเจาะ เจาะบัตร นะบัตรที่อ่านแล้วขานแล้วต้องเจาะ เจาะแล้วก็พับลงใส่ตาม ภาชนะ ที่เรามีบัตรดีบัตรเสียบัตรดีบางส่วนอันเสียบางส่วนอะไรต่างๆเดี๋ยวรายละเอียดเขาจะเล่าให้ฟัง เพราะนั้นในการนับคะแนนผมว่า แต่ละแต่ละบอร์ดเนี่ย ต้องใช้คนอย่างน้อยก็คือสามคน หยิบบัตรวินิจฉัยอ่านนี่หนึ่งคน ขีดคะแนนนี่หนึ่งคน นะครับ เจาะบัตรแล้วก็พับลงใส่ตะกร้า อีกหนึ่งคนน่าจะเป็นประมาณอย่างน้อยสามคน นะเดี๋ยวส่วนรายละเอียดจริงๆเดี๋ยวท่านวิทยากรก็จะมาเพิ่มเติมผมก็เล่าให้พวกเราฟังในความน่าจะเป็น นะในความน่าจะเป็นว่า นับพร้อมกันเนี่ยมันนับได้ไหมกรรมการ เราทั้งหมดเนี่ย ทั้งหน่วยเนี่ย มีทั้งหมดอยู่สิบคนผอ.หนึ่งคนรปภ.นี่สองคน นะครับ นอกนั้นก็เป็นคณะกรรมการ อีกเจ็ด เพราะเจ็ดเราใช้หก มันก็น่าจะพอ มันก็น่าจะพอนะก็เลยอยากฝากพวกเราในการแบ่งงาน ในกฎหมายในพระราชบัญญัติการเลือกตั้งเขาก็บอกอยู่หรอกว่าผอ.หน่วยเลือกตั้งเนี่ย นะไม่มีสิทธิ์ไปนับคะแนนเนี่ยอันนั้นก็คือกฎหมาย แต่วิธีปฏิบัติเนี่ยท่านผอ.จะให้ความอนุเคราะห์ ก็คงไม่เป็นไรเพราะว่าเรา ช่วยกัน ดูแล ให้เกิดความคล่องตัวให้เกิดความบริสุทธิ์ยุติธรรม แต่ที่จริงแล้วผอ.ก็นั่งคอยอำนวยความสะดวก นะอำนวยความสะดวกให้กับกปนคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งทั้งเจ็ดคน ก็จะมีประธานกปนก็คือท่านผู้ใหญ่ นะท่านผู้ใหญ่ ท่านฝ่ายปกครองที่ได้รับมอบหมายแต่งตั้งตรงนี้มีหน้าที่คอยวินิจฉัย นะเหตุการณ์ต่างๆโดยภาพรวมๆก็อยากพูดให้พวกเราฟังเลยว่าถ้ามีเหตุการณ์อะไร ก็มันจะมีแบบที่คอยบันทึก ต้องบันทึกนะครับต้องบันทึกรายงาน เหตุการณ์เพื่อเป็นการป้องกันตัวเรา ป้องกันตัวเรา ในส่วนของ เอ่อเพื่อนข้าราชการครูนะครับตัวของผมเองในฐานะที่ ได้รับความอนุเคราะห์จากพวกเรา ก็จะ ด้วยความห่วงใยก็อยากฝากพวกเราให้ ทำตัวให้เป็นกลาง ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความบริสุทธิ์ ผู้ลางคนในใจกลางแบบไหนล่ะ
กลางครบ
กลางแบบขอบขอบ พี่น้องไปสมัครเนาะอบต อยู่บ้านก็คืออยู่บ้าน อยู่บ้านเราก็ทำหน้าที่ของสมาชิกภายในหมู่บ้าน เมื่อมาปฏิบัติการเนี่ยเมื่อมาปฏิบัติหน้าที่ก็คือ โดยเฉพาะวันที่ยี่สิบเนี่ยแปดโมงเช้า ไปถึงบ่ายสามโมงเนี่ย ก็ต้องทำตัวให้เป็นกลาง ไม่เอ็นไม่เอียงเพราะว่าเราก็มีสิทธิ์กาได้เบอร์เดียว เราจะกาให้ใครก็ตามใจเรา เราต้องการคนที่เราชอบ แต่นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะไปแนะนำอะไรเพราะว่าเรามีหน้าที่เป็นคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งที่ทางกกตได้มอบหมายให้กับพวกเราได้มาดำเนินการกัน เพราะฉะนั้นแล้วพวกเรานะครับเมื่อ ในกรณีหนึ่งนะครับ หลังจากที่ปิดหีบแล้วพอดำเนินกิจกรรมอะไรทุกส่วนครบเอกสารต่างๆครบแล้ว ในการกลับในการนำส่งหีบบัตรนะครับ อยากด้วยความเป็นห่วงก็คืออยากให้มา อยากให้มาส่งหีบบัตรด้วยกันทุกคน เป็นไม่ได้ก็ทั้งสิบคนนั่นแหละเพื่อ เผื่อว่ามีเอกสารหลักฐานอะไร ที่ทางเจ้าหน้าที่ที่ทางผู้อำนวยการการเลือกตั้งขององค์การบริหารส่วนตำบลของพวกเราเนี่ยได้ตรวจสอบแล้วมันมีการแก้ มันมีการแก้การปรับ ที่จะต้อง ให้คณะกรรมการนั้นได้เซ็นรับรอง ตอนมาส่งนี้ขอให้มาทุกคน อยากให้มาทุกคน นะไกลที่สุดก็คงเป็นบ้านบ้านกอก เพราะไกลเดิมที่ตำบลเดียวกัน นะไกลที่สุดก็บ้านกอก ก็มา เพราะ เผื่อมีเหตุการณ์อะไรที่เราต้องการลายมือชื่อลายเซ็น ของคณะกรรมการผู้อำนวยการรับรอง ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมเล่ามาก็คือ ด้วยความมุ่งหวังตั้งใจ นโยบายของท่านนายอำเภอ ท่านก็มอบนโยบายผมก็ได้ยินแต่ละหมู่บ้านได้ประกาศประชาสัมพันธ์